ทุกคนคะหลินอยากได้ตู้กาชาปองอันนี้มากเลย อันนี้เพิ่งเคยเห็นเป็นตู้กาชาปองที่เป็น magnet ไว้แปะตู้เย็นแล้วก็หมุนมีความใฝ่ฝันว่าหมุนแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆ มันให้ความรู้สึกรวยเพราะมันมีหลายแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องหยอดเหรียญนะคะแล้วก็หมุน อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร เดี๋ยวหลินจะลองใช้สามเหรียญนี้หยอดดูแล้วกันนะคะ มาลองเล่นกัน อยากได้แบบหมุนที่เป็น original อยากได้ตัวนี้มากๆค่ะ ทุกคน เพราะว่าอยากรู้ว่ามันหมุนได้จริงหรือเปล่าหนึ่งสองสามอยากมีความ feel แบบหมุนแบบนี้ทั้งวัน ไป หาที่เปิดกัน มาดูกันว่าได้อะไร อยากได้ตัวอะไรก็ได้ที่มันหมุนได้อะทุกคน รู้สึกว่าหลินจะได้เป็นที่หยอดเหรียญนะคะ แล้วคือหลินต้องหยอดเหรียญตลอดสินะ แล้วน้องหยอดไม่ได้ไง มันหยอดไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นตัวหมุนมันก็ยังหมุนได้อยู่ ก็ได้เป็นตัวนี้มานะคะ เอาไว้หยอดเหรียญซึ่งมันเป็นแบบ magnet แปะเฉยๆอะให้มันดูแบบมีลายนะคะผลสุดท้ายหลินก็ไม่ได้หมุนนะฮะหลินต้องแอบไปหมุนอีกรอบนึงไหมเนี่ย